วยไง
เออเป็นน้องเบสเป็นน้องแตมบ้าง
หลังบ้านอีกหนึ่งพันออเดอร์อย่าลืมยืนยันนะครับ
เอออ่ะหนึ่งพันออเดอร์ค่ะ
พี่เดี่ยวเอาจัดการคนยังไม่ยืนยันออเดอร์หน่อยเร็ว
หนึ่งพันออเดอร์ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะไม่งั้นสามีจะทอดทิ้งนะ
สองแสนแล้วนะ
เออ
ยอดยืนยันก็อีกสองแสนครับตอนนี้
ตั้งไป ถ้าเบ็ดเสร็จถ้าเกิดกดยืนคือสี่แสนใช่ไหม
ครึ่งต่อครึ่ง
แม่ชีแม่ชีห้ามใช้นะคะ
เพราะว่าอะไร
ไม่เกลือ
คือตอนนี้ถ้าเกิดกดยืนยันออเดอร์เนี่ยมันจะเป็นสี่แสนถ้าทุกคนอยากให้ขึ้นเลขสี่แสนทุกคนต้องกดยืนยันมันจะขึ้น
แล้วอ๋อหรอแค่ยืนยันเพราะคุณใส่ตะกร้าแล้วไงแค่ยืนยันออเดอร์เอง
ใช่ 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 แมน
ใครเป็นสาวกบีบีกดยืนยันเลยนะครับจบไลฟ์นี้คือเป็นราคา
อ่ะเบสอุ๊ย
เอ๊ะ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาท
ฉันให้ทายว่าเบส ลุคนี้งานอะไร เบสคำสิงลุคนี้ ชุดสีแดง
งานอย่างน้องบันเนี่ย
เกือบสองปีแล้ว
งานอะไรวะ
อ่ะทายเข้ามาค่ะเบสเดี๋ยว เขาเขาบ่ได้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวของกับสินค้าแบบเพิ่นสิวาเขาบอกเออ
มาอยู่
เอออ่ะ
เบสก็เพิ่งไปไลฟ์บีบีตัวนี้มาเหมือนกันใช่
อ่ะหรอได้ได้อยู่เนาะ ไม่เกรงใจเห็นเห็นคอมเมนต์แหละทุกคนแต่ก็เกรงใจเบสเขาก็ขายของของเขาเราก็ขายของของเราสิกไอ้แม่เซงกันมันก็
บ่ได้
มันบ่ได้เห็นอยู่เห็นคอมเมนต์หลายๆอยู่เอานี่
นะคะ
เอาโบทไปก่อนนี่ โบทเรือนี่มะ
โบดบ่
วันนี้
โบนบัตบ่
วันนี้มาเดี่ยวไม่อ่านคอมเมนต์อีกเลยเขาว่า
เนี่ย
ทั้งวันที่มื้อเช้าก็อีกแล้วที
อ่านอยู่วันเกิดเห็นไหมเขายังรู้เลยวันเกิดสีแดงไงปีปีไหนนะ ปีแรกๆน่ะ
เอาคนต่อไปคือใครหนีคือว่า
เขาติดงานหมดแล้วคนนกสิบเด
พอแล้ว ให้ทำงานบ้างค่ะบอสเขาบอก
น้องเก้งไง น้องเก้งไปทำงานอะไรมาทำบอกมาทา
บังคับให้สู้บังคับคู่เข็น
เชื่อไหมว่าผมไลฟ์สดอยู่ข้างเวทีผมจบไลฟ์เสร็จปุ๊บผมต้องไปแต่งหน้า ผมต้องละเช็ดหน้าแต่งหน้าใหม่นะ
เออ
พี่ดอกว่าแต่ละมือข่อยเห็นอย่างแน่เมื่อเช้าผมก็ไลฟ์ไปแล้วตอนบ่ายโมงใช่ไหม่
ใช ตอนเที่ยง
เสร็จบ่ายสองบ่ายสามใช่ปะแล้วเนี่ยเราก็มาไลฟ์อีกทุ่มหนึ่ง คือผมรับงานได้เสมอเอามาอีกเอามาอีกเยอะ เพราะสวนยังต้องจัดอยู่ด้วยต้องสร้าง
สองทุ่มครึ่งแบนเข้าได้อีกนะครับ
ปั๊มน้ำมันก็ไหลได้นะเอาลองดูสิมา
ผมจะมาถั่ว
ปั๊มน้ำมันก็เอามาลองดูมา
จริงๆลูกค้าสามารถเลือก location ได้สมมติว่าพี่อยากได้ไลฟ์ในปั๊มน้ำมันแบบปั๊มไหนก็ได้ปั๊มปั๊มหอยปั๊มปอ
เออ
อะไรเงี้ยได้หมด
แต่ถ้าเป็นตอนเช้าพี่เดียวจะสาธิตการกันน้ำให้ดูนะเพราะว่าเราอยู่ข้าง
ใช่
ข้างคลอง
ข้างคลอง
เอาเลยไหมล่ะ
แต่ว่ากลิ่นน้องก็แรงอยู่นะ
แรงมากเขียวเลย
เออ
เห็นไหมล่ะผมยาวก็ใช้ได้นะคะหัวโปกผมยาวใช้ได้หมดเลย
อืม หมดแล้วสั่งไหน เอ้า
ฮะ
ก็สั่งตรงนี้เลยครับ
<laughs> หมดแล้วฝั่งเลย
สั่งที่คุยเห็นยังไงคะตะกร้าไงจ้าพี่
อ่าเวลาเวลาหมดแล้วพี่ไปช่องนี้เลยพี่ค้นหาเลยว่าโลชั่นเนี่ย Be White Perfect Body เนี่ยพี่พี่พิมพ์ไปเลยว่า
โลชั่นเบิ้ลก็ได้
อาจจะว่า สั่งกับบอสบิ๊กเสร็จแล้วใช่ไหมมันหมดอุ้ยทำยังไงเดียกช้าอีก เข้า TikTok แล้ว search คำว่า โลชั่นเบิ้ลปทุมราชมันจะขึ้นเลย
แต่ราคาจะไม่ได้เท่านี้นะครับ
เอาเหรอ
ใช่ราคาเราคือเป็นราคาแค่วันเดียว ทุกคนคอมเมนต์บอกเลยว่าตั้งแต่เป็นอ่าที่ใช้
บีบีตัวนี้มา
ลูกค้าประจำไม่เคยได้ในราคาร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่า
เออ
เลย
ได้คูปองได้
อืม
flash sale จากช่องด้วยไงบอกแล้วซื้อกับเราอ่ะราคาดีราคาเลิศ
เลิศจริงไหม
เลิศเลิศเลิศ
เออ
เนี่ย
อีกพันออเดอร์อย่าลืมกดยืนยันนะครับ
แต่งสวยบรรยากาศให้มันเป็นตลก หรือว่าแต่งตลกอยู่แล้ว
เขาได้คนละแขนเขาเลยประมาอีกบอสเขาบอก
เขายาน
ก็อยากให้ใช้ว่าแบบว่าอยากให้ลองดู
อยากให้ความแตกต่าง
ใช่ หลอดหนึ่งอ่ะร้อยหลอดละร้อยเก้าสิบแต่ว่าผมเห็นคนกดได้อ่ะไม่ถึงสักคนเลยอ่ะร้อยเจ็ดห้าหมดเลยอ่ะอืม
ใช่
ส่วนเราเราจะได้ไปไลฟ์ขายกับแม่ค้าพ่อค้าคนไหนไหมนี่ จะได้ไปบอสรุปไม่ได้ไปนั่นบอ
อันไหน
คนนั้นไง
มือเศร้าไหมคนนั้นน่ะ
คนต้องเที่ยงไง
ตอนคุยอยู่ร้านเสือน้อยนะ อ่าลืมละ
พอล่อ
อ๋อ
ไม่ได้ไปละ
ยังไม่ยังไม่ยังคิวนั้นยังไม่ชัวร์
ยังไม่คอน
อ๋อ เพราะแล้ววันนี้นะครับผมก่อนที่จะชัวร์คิวอื่นกดตะกร้าก่อน เอาเคยไม่เคยได้ราคาดีขนาดนี้เลยเอาอย่างนี้ผมขอคอมเมนต์แบบ
ใช่
มีแฟนคลับพี่เบิ้ลปทุมราชตรงนี้ป่ะ
ค่ะ
แล้วเคยใช้เป็นยังไงบ้างโม้หน่อยเร็วเรามาโม้ช่วยกันเลยว่า
อ่า
แกเป็นพรีเซนเตอร์หรอใช่ไหม
เป็นเจ้าของ
เจ้าของเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โลชั่นเบิ้มปทุมราชไงดังมากสี่แสนกว่าหลอดแล้วเราขายเนี่ยก็เป็นวันนี้ก็ขึ้นเป็นห้าแสนหลอดละวู้
ขายฝัน
ขายดีเบอร์
ขายฝันเบอร์ อ่ะ บอสโน้ตเราอยู่งานอยู่ขอนแก่นอ๋อจ้า จ้า
จะ
เจ้าคือเป็นผู้นั้นผู้นี้น้ำไข่แท้เจ้าคือบอกว่าอยู่น้ำไข่
โอ้ คือบ่เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่เพิ่นก็น้อยใจอยู่เด้ว่าพวกเจ้าว่าถามหาเพิ่นนั่น
อันไล่ฉันบอกไม่ต้องบอกฉันไปเบิ้งผู้นั้นผู้นี้ฉันก็เลยเอ้าฉันก็ขายของ
กันต้องมาเราสิให้เฮ็ดยังไง ต้องยังไงหรือ
โทรหาเบิร์นบ่ล่ะโทรหาเบิร์นดู
เออ โทรหาเบิ้ลนี่ดีเพราะว่าเกี่ยวกับสินค้าช่วยกันทำมาหากินอันนี้น่ะเลิศ นะ
รับสายบนนอกอายฉัน
ข่อยละเมอนะพวกเจ้า ช่องเพจบ้านถูกสุดแล้วใช่จริง
ไอเบิร์น ไอเบิร์นที่รับสายใครบอพี่น้อง
รับสายอายอุ๊ยลองไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เพลงพี่เบิร์ด
ไอเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยวลองได้หมด
ใครเราใครเราพี่นี่วะ
รับอุ๊ยนานอยู่นะเพลงนี้
ซอยยินใช่หรือเปล่าพี่นี้
บอสบิ๊กไปไหนคะนี่เลิศอันนี้เลิศ
เออเออ
ถามหาหน่อย
บอลบิ๊กไปไหน
ถามหาแต่ผู้อื่นหลายถามหาบอสบิ๊กแน่ เบางาบงาบงาบพะงาบพะงาบพะงาบอยู่นี่ ถามหาเพื่อนแน่
บอดใหญ่เนี่ยนี่
เออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านสบายดีไหมคะนี่เลิศเห็นปะล่ะถามหน่อยเป็นยังจังสี่ เนี่ยมันเลิศกดตะกร้าดำ ไปงานห้วยไรไหม
โอ้
ชาร์จแบตก่อน
ฉันอ่ะฉันอ่ะเปรียบเสมือนทูตทูตทางสังคมแบบว่าต้องไปรู้จักทุกคนให้ได้สิแม่
มีแบตไหม อ๋อ
ใช่
แต่เข้ามาในช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะถามหา
พูดอะไรพูดนี่
บอสโน้ตอยู่ไหมคะไม่เข้าไปดูเบสหน่อยเหรอคะ โทรหาคนนั้นไหมคะเอา
ไม่เข้าไปดูเขาก็คุยทุกวันอยู่แล้วจ้า
เอ อเขาบอกคุยเอ๋จับผู้เจ้าเห็นดอกเขาหลบซ่อนในการคุยเขาสิว่าคุยเอ๋ผู้เจ้าเบิงอีหยังมันสิได้อีหยัง
เออ เออ ให้เบิร์ต
มันก็ต้อง อุบอิบอุบอิบอุบอิบจนเนาะ
ให้เบิร์ตตอบกุ้มปีเท่านั้นล่ะ
เอ อเอา เจ้าซื้อร้อยยี่สิบเก้าบาทเจ้าซื้อได้เห็นอะไรแค่ส่วนหนึ่ง
เนี่ยหลอดเนี้ยร้อยร้อยกว่าบาทนะไม่ถึงสองร้อยนะส่งให้ฟรีนะ
ใช่
เออ แม่แซมไปไหนคะเห็นไหมล่ะอันเดียว
ก็คือว่าทักไปถามเมแซม
แม่แซมศูนย์แปดหก
ไอ้บอเบอร์เลยบอเบอร์เลย
บอสเดฟโทรหากันเอา
เออ น้องมาเดี่ยววงใน
น้องไม่เดี๋ยวไปไหนครับลุง
บอสบิ๊ก บอสบิ๊กอย่างนี้ โคตรคนหลาย มี เอฟ ซี พี่เบิ้ลปทุมราชปะ มี เอฟ ซี พี่เบิ้ลปทุมราชคอมเมนต์หน่อยเลยว่ามันดียังไง ผมขอคนใช้จริง
ชุด ชุดแดงพูดมากจังไปแล้วอุ้ยขอขอโทษค่ะ
ขอ ขอคนใช้จริงหน่อยเร็ว ขอคนใช้จริงหน่อยเร็ว ฟิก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 ฟักฟัก เอาเหมือนขึ้นวันเหมือนอะไรอยู่ไกลหานบ่เป็นเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ไกลชิดกับงานเจ้าของ
มันแล้วแต่เออมัน
<coughs> มาแมนฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นห่วงเวที
เอ อ
ทันฉันไปเนี่ยฉันจะคืนเลยได้ว่า
แต่ถ้าบอสอยู่หลังเวทีก็จะอีกอย่าง <laughs> เป็นห่วงกว่านี้
ไม่ได้เห็นแล้วปิดตาแต่จะปิดตาตัวเอง ใช้ดีมาก เอฟ ซี บอสบิ๊กจ้า ใช้ดีมากจ้าพี่เบิ้ลพี่เคยซื้อราคาสองร้อยยี่สิบถูกสุดเขาบอก <gasps> เห็นไหมล่ะ
เออ
ขนาดเจ้า
ไม่เดี่ยวอยู่ไหน
ขนาดเจ้าของแบรนด์จะขายได้ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบเลยแล้วเราเป็นใครอ่ะ
ตอนนี้มันยังหอมอยู่เลยนะ
เราเป็นนักกดอยู่แล้ว
เราเป็นนักกดไม่ใช่กดไม่ใช่กดดันนะกดราคา เออ เนี่ย แล้วหนึ่งหลอดนะร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นทันตาเห็น มีคนเพิ่งเข้ามาบ้างปะ
ใครเพิ่งเข้ามาใครไม่รู้จักโลชั่นเบิ้ลปทุมราช ใครยังไม่รู้จักโลชั่นเบิ้ลปทุมราชซึ่งขายมาแล้วสี่แสนกว่าหลอด
แพรรี่บอกว่าบอสอะดูดีขอบคุณครับ
เออเพราะบอสใช้
ขอบคุณ บีไว บอดี้เบอร์เบรกเฟรชโรชั่น
โลชั่นเบิ้ลปทุมราช
เออ ใช่สั่งแล้วค่ะแต่พี่ได้ร้อยยี่สิบสามบาท
เลิศ
เบิดโลกนี้ของครีมผู้ใหญ่เบิ้ลดีกว่าหมูเขาบอก
อันนี้ก็ไม่เถียงนะ
อันนี้ได้แต่ถ้าจะให้ confirm ต้องเป็นพรีเซนเตอร์อีกคนนึงก็จะอีกไลน์หนึ่งก็ได้จะได้จะได้จะได้ firm อีกเอาเอาอีกไลน์หนึ่ง
เพราะว่ามันเป็น three in one สามอย่างเลยมีทั้งกันแดดเป็น บี บี ได้ด้วยแล้วก็เป็นโลชั่นได้ด้วย
อันนี้พูดจากพูดจาก จากใจจากคุณธรรมของตัวเองนะที่พูดว่า ตั้งแต่ใช้บีบีแบบนี้มานะอันนี้เลิศสุด่
ใช
ก็แบรนด์นี้ซื้อคิวไว้
มีมึงยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นกะ
สามคิวแล้วนะ
ซื้อใคร
ซื้อเรา
โอเคกันยองอย่างน้องได้นาน
ก็ถ้ายี่ห้อยี่ห้ออื่นมาก็ต้องดีกว่านี้
ไม่ ถ้า <laughs> ไม่ยี่ห้อนี้แหละเขาซื้อสามคิวแล้ว
เออ
แต่ผมกล้าพูดเต็มปากว่า
อ่ะ
มันดีกว่าหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยใช้ เออ
เขาเน้นคำว่าเป็นโลชั่น
แต่ว่าอย่างอื่นอย่างยี่ห้ออื่นเขาก็ดีนะแต่มันดีคนละแบบแต่แบบนี้มันจะตอบโจทย์ว่ะ
ใช่คนละแบบ อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่คาดหวังว่ามันจะขาวมากขาวเปลี่ยนสีผิวบอกเลยว่าไม่มันจะปรับให้มันเป็นสีผิวเราเลยนี่แหละแต่ว่าเอ่ออัพความสว่างขึ้นมาสามระดับแต่จะให้เปลี่ยนเป็นอีกคนละคนหนึ่งอ่ะ
เป็น เอฟ ซี พี่เบิ้ลแต่ไม่เคยสั่งกับพี่เบิ้ลเลยค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่คนจะทักแน่นอนว่าผิวใส
สั่งแต่พี่
ใช่แต่ผิวจะดีผิวจะชุ่มผิวจะฉ่ำ
ขึ้น
ไม่โป๊ะระหว่างวันใครที่ไม่ได้อ่ะสมมุติถ้าตัวขาวมากๆนะถ้าขึ้นเวทีมันจะเลิศแต่อันเนี้ยใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะเลิศ
อืม
นะเพราะมันไม่โป๊ะ มันไม่เปลี่ยนเราให้เป็นเอเลี่ยน
ดีอ่ะมันดีจริง
เออ มันไม่ชุบแป้งทอดนะทุกคนมันพอดีกับผิวปรับให้ผิวเราปรับให้ผิวเราดูสว่างขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นไม่ได้เปลี่ยนให้เราเคยเห็นไหมที่บีบีแล้วขาวอย่างเดียวขาวเป็นกระดาษ เอ สี่ อ่ะไม่ใช่อย่างนั้น ใครที่คาดหวังความขาวระดับ A ขาวระดับ เอ สี่ ขาวเหมือนกระดาษ เอ สี่ อ่ะไม่ใช่อันนี้คือขาวแบบเขาเรียกว่าอะไรผิวดูดีผิวสุขภาพดีผิวสว่างขึ้น นะคะเป็นผิวเรานี่แหละเป็นตัวเราเป็นผิวเรานี่แหละที่สว่างขึ้นแล้วก็ผิวดีขึ้น ชุ่มชื้นด้วยหอมด้วย
ทาตัวนี้คนจะชอบว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวดูขาวขึ้น
เออ
กับจะมีว่าทาอะไรทำไมถึงขาวขึ้นพี่เราจะเอาแบบไหน
ทำบุญ
ใช
ระหว่างทาอะไรถึงขาวขึ้นกับไปทำอะไรมา
่
นี่แหละตัวนี้ผิว
มันมันเหมือนมาจากข้างในเนาะ
มันผิว
มันไม่โป๊ะอ่ะมันมันผิวดีแบบไม่โป๊ะนะทุกคนเออมันใส
ผิวใส
นะมันมันยังเห็นความเป็นแบบเนื้อผิวอยู่อ่ะมันไม่ได้แบบเหมือน มันบอกคือท่าฉาบผิวแหมมันบอกคืออันเอาสีท่าเฮี้ยนมาท่าแหม
มันไม่โบ๊ะ
เออ
มันไม่แตกเขิบด้วย
เนี่ยนะคะ ใครที่มีขนเยอะๆไม่เป็นแม่คะนิ้งนะ
แอนนี่ลีโอต้องชอบ
ใช่
แต่น้องน้องเตรียมตัวทำงานแล้วก็เลยไม่ได้เอาน้องมาน้องพร้อมแอร์
ใช่
on stage แล้ว